งัวโครงแม่ลูกที่ซื้อมาเริ่มต้นเลี้ยงแนวใดจั่งจะเฮ็ดให้อ้วนเร็วนะคะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้าเนาะสำหรับเรื่องอ่าการซื้องัวโครงแม่ลูก มาขุนเพื่อขายนะคะพี่น้อง จากคลิปก่อนๆที่เราได้เว้าถึงอ่าการวิเคราะห์และก็แนวทางการรักษานะคะ สาเหตุที่เฮ็ดให้งัวจ่อยเราก็ได้เว้าไปแล้วเนาะ อี พี นี้เราจะมาเว้าถึงการบำรุงและเด้อค่ะพี่น้องที่นี่ เพราะว่าการรักษาคือเพิ่นถ่ายเหลวเนาะรู้สาเหตุว่าเป็นหยังเพิ่นคือจ่อยหนึ่งก็คือการถ่ายเหลวเพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว แล้วก็เพิ่นก็มีการอ่าฉีดอ่าในคลิปนี้ก็คือเพิ่นมีการฉีดยาบำรุงนะคะ พวก เอ ดี สาม อี พวกอ่าไคโตซาน แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของหัวอาหารสำหรับงัวที่ให้นมลูกนะคะ พี่น้องเนื่องจากว่าลูกเพิ่นอายุประมาณสองเดือนนะคะ เพิ่นก็ยังกินนมอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำนมเพิ่นจะบ่เพียงพอนะคะ พี่น้องอ่าเพิ่นก็มีการเพิ่มในส่วนของหัวอาหารที่อ่าเสริมน้ำนมงัวนะคะ พี่น้อง ผสมลำเนาะ อี พี นี้เราจะมาเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นนะคะ หลังจากที่เพิ่นมีการอ่าดูแลแก้ไขรักษาแล้วนะคะ พี่น้องกลับเข้าสู่สภาวะน่าจะเกือบปกติแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่งการกินของเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้องอ่าการกินนี่จะเก่งขึ้นกินเก่งขึ้นนะคะ นี่ขนาดอ่าคนตื่นมานี่ <laughs> เจ้าของเรือนนี่อยู่อ่าตื่นขึ้นมาตีห้าเกือบหกโมงอ่าเอื้อยเพิ่นเอาบอกว่าเอาหญ้ามาให้งัวตั้งแต่ตีสี่ <laughs> งึดใจเลาคือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอาเฟืองเฟืองนี่ก็เอามาให้ใหม่นะคะเพิ่นก็กินหมดกลางคืนแล้วหญ้านี่เพิ่นก็เอามาให้ใหม่ คือถ้าแม่นว่าระบบอ่าทางเดินอาหารของเพิ่นแล้วก็ลำไส้ของเพิ่นดีแล้วนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้งัวเนี่ยอ่ากินได้เก่งได้กินได้ดีนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นก็คือเราเอาหญ้าเอาฟางให้เพิ่นได้เรื่อยๆนะคะเพิ่นก็กินของเพิ่นได้เรื่อยๆนะคะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้องจาก อี พี ที่แล้วที่เราถ่ายเบิ่งอ่าก็คือตาเพิ่นจะเมียกเนาะคือจั่งคือจั่งเด็กน้อยคือจั่งคนบ่อาบน้ำแหมค่ะพี่น้องจะเป็นเปียกๆเมียกๆแต่ว่าเห็นอ่าเอื้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเกลือเนาะกะภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นล่ะค่ะเอาเกลือมาอมแล้วก็พูดเบิ่งติล่ะค่ะ ตาเพิ่นก็เริ่มตาแจ้งตาใส ปิ้งแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่อ่ากลายเป็นงัวน้อยอาบน้ำแล้วอืมสีเกียงสีหลอนขึ้นมาจากจากคลิปที่แล้วแน่นะคะพี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง เริ่มสิเหลื่อมขึ้นแล้วเด้ค่ะ เพิ่นก็กินฟางก็เป็นแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่สองเดือนเนี่ยค่ะ เบิ่งหนังเพิ่นนี่ก็เริ่มที่จะเหลื่อมขนเพิ่นเริ่มที่จะเหลื่อมขึ้นมาแน่ละค่ะงัวน้อยนี่ จากอ่ามื้อแรกที่เอามามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ห้านะคะพี่น้องมื้อที่ห้านี่เราก็พามาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็เบิ่งหนังแม่เพิ่นนี่นะคะพี่น้องหลังจากที่อ่าเพิ่นได้ฉีด ในส่วนของยาถ่ายพยาธิไปบ่ว่าจะเป็นแบบลาดหลังหรือว่าแบบฉีดนะคะพี่น้อง เบิ่งเหมือนเพิ่นจะเจ็บอ่านมเพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยอยากให้ลูกเพิ่นดูดดูนะคะแล้วลูกเพิ่นก็กินนมดูนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะพี่น้องที่เฮ็ดให้ โตแม่เพิ่นนี่จ่อยค่อนข้างที่จะจ่อยนะคะแต่ว่าสำหรับของการขับถ่ายนี่แม่เพิ่นก็ รู้สึกว่าจะอ่าขี้ถ่ายเริ่มที่จะไข้แน่ขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าลูกเพิ่นนี่คือแบบถ่ายแบบขี้ตั้งก้อนเลยนะคะถือว่าโอเคเลยลูกเพิ่นนี่น่าจะ อ่าปกติแล้วแต่ว่าในส่วนของแม่นี่ก็ยังมี <coughs> แต่บ่ถึงขนาดว่าเป็นเป็นน้ำจวกเลยคือมื้อแรกที่มานะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือพามาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะพู้นเพิ่นบ่ได้กินนมแม่เพิ่นลอดใต้ ท้องแม่เลยทีนี้พี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นนี่ กินเก่งจากมื้อแรกเลยมื้อแรกนี่ขนาดหญ้าเต็มรางนี่เพิ่นก็บ่ได้บ่ค่อยได้สนล่ะค่ะพี่น้อง เนิบเนิบเนิบตามประสาเพิ่นล่ะค่ะนี่ก็มีเกลือแร่เนาะก้อนเกลือแร่สีขาวนะคะพี่น้องก้อนเกลือแร่สีขาวนี่คือ จะมาเสริมอ่าในส่วนของแร่ธาตุนะคะพี่น้องแล้วก็โตน้ำที่เป็นน้ำสะอาดให้เพิ่นกินน่ะ เอื้อยเพิ่นก็จะเอาใส่ถังนะคะเพราะว่าการใส่ถังคู่ถังเฮาประมาณ อ่าห้าลิตรสิบลิตรนี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่าแรกๆเพิ่นก็จะกินบ่ทันได้บ่ทันได้เก่งนะคะในส่วนของน้ำเฮาก็ใส่เกลือให้เพิ่นเพื่อที่จะกระตุ้นให้เพิ่นกินน้ำหลายแล้วก็ อ่าเพิ่มสารไอโอดีนเนาะพี่น้องเนาะให้ให้งัวนำนะคะพี่น้อง ที่นี่ เฮาก็ไปแอบส่องอีกเด้พี่น้อง แอบส่องเนาะว่า อ่าหัวอาหารที่เพิ่นใส่อะรู้สึกว่า คลิปนี้ที่ไปส่องน่ะคือจะมีเม็ดหัวอาหารน่ะมันจะหลายกว่าคลิปที่แล้วนะคะเหมือนกับว่าเพิ่นผสมกับรำแต่ว่าเม็ดหัวอาหารนี่จะจะเพิ่มปริมาณขึ้นกว่า อ่ารอบที่แล้วนะคะพี่น้องซึ่ง กะจากการสอบถามเนาะพี่น้องเนาะคือจั่งที่เห็นก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเพิ่มในส่วนของหัวอาหารที่ ที่ช่วยให้น้ำนมแม่หลายขึ้นนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยเพิ่มเพิ่มเติมตรงจุดนั้นไปนะคะ ก็ถือว่าผ่านไปห้ามื้อนี่ พัฒนาการของเพิ่นนี่ดีขึ้นหลายนะคะพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นนะคะ จากที่แบบว่าเฮาแนมเบิ่งเฮาเห็นมื้อแรกเฮาก็ยังส่ายหัวเลยว่าเออเอื้อยเฮาซื้อมาได้จั่งใดงัวแบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ก็ คือจั่งว่าแหละหลาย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 รอบหลายหลายโตที่เพิ่นซื้อมาก็ มีประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็บ่ถึงขนาดว่าจ่อยขนาดนี้นะคะพี่น้องแต่ว่ารอบนี้ก็คือแบบ จ่อยจนแบบยืนเซซะไป อือ ถ้าแม่นผู้ใดเห็นก็คือจะเห็นก็คือส่ายหัวนี่คือ เว้าง่ายคือว่าบ่มีผู้ใดสิเอาแล้วเอามาเลี้ยงแล้วซื้อมาเลี้ยงแล้วแหมค่ะพี่น้อง นี่เฮามาแอบส่องมีพี่น้องอ่าบางท่านเพิ่นก็ถามเนาะว่าตัวยาเป็นยาถ่ายพยาธินี่นะคะพี่น้อง เนี่ย เอ็มม็อกซี่เด้อค่ะพี่น้องชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องจะเป็นอ่ายาถ่ายพยาธินะคะ ตัวนี้ที่เพิ่นใส่นะคะซึ่งยาถ่ายพยาธิก็จะมีสามอย่างเนาะแบบลาดหลังแบบฉีดหรือว่าแบบเม็ดนะคะพี่น้องสามารถที่จะเลือกใส่ได้ตามวัตถุประสงค์ของของคนเลี้ยงนะคะพี่น้องคือถ้า งัวที่ฉีดบ่ได้เราก็ใส่เอาเม็ดใส่กล้วยสุกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเรามาแอบส่องหัวอาหารคือจั่งที่เราเว้าฟังรอบที่แล้วนี่ลำมันจะหลายกว่าหัวอาหารนะคะพี่น้อง อ่าเพิ่นจะให้หัวอาหารแบบน้อยๆพอมารอบนี้เรารู้สึกว่าเม็ดหัวอาหารมันจะหนาขึ้นนะคะพี่น้องนั่นหมายถึงว่าแสดงว่าเพิ่นเสริมในส่วนของหัวอาหารที่ เพิ่มน้ำนมให้กับแม่งัวนะคะพี่น้องเสริมเข้าไป แต่ว่าต่อครั้งก็คือเพิ่นก็บ่ได้ให้หลายนะคะ เพราะว่าเรามีในส่วนของหญ้านี่เต็มอยู่แล้วนี่เบิ่งอุปกรณ์ของเพิ่น อุปกรณ์ของเพิ่นก็จะมีในส่วนของกะละมังที่จะใส่หัวอาหารใส่ลำนะคะพี่น้องให้งัวกินเนาะฟาง เนี่ยค่ะ อ่า การป้องกันยุงแมลงวันก็คือเพิ่นก็ใช้วิธีการ กางมุ้งนะคะกางมุ้งเขียวให้งัวอยู่ในคอกนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนค่ะพี่น้องพี่อ่าแมลงดูดเลือดก็หลายแมงวันก็หลายยุงก็หลายนะคะพี่น้องถ้าบ่กางแนวนี้ก็สิโตนเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นบ่สามารถที่จะนอนได้ในช่วงเวลากลางคืนเนาะ แล้วก็ อ่าบริเวณคอกนี่คือเพิ่นจะ เพิ่นก็จะโกยขี้งัวออกไปด้านข้างทุกมื้อทุกมื้อเพื่อที่จะให้คอกงัวแห้งเวลาเพิ่นนอนในช่วงเวลากลางคืนก็คือเพิ่นจะ นอนได้เต็มอิ่มนะคะพี่น้อง นี่อันนี้ก็คือเราพามาเบิ่งนะคะพัฒนาการ ห้ามื้อหลังจากที่เพิ่นได้รักษางัวจากการถ่ายเหลวแล้วก็ อ่าในส่วนของพยาธิแล้วเพิ่นก็มาบำรุงนะคะฉีดยาบำรุงนะคะเพิ่มการให้อาหาร นะคะเพิ่มการให้หญ้าให้ฟางเข้ามานะคะพี่น้องก็ถือว่า อ่า ได้ผลดีเลยล่ะค่ะ จากที่เราเห็นก็คืองัวเพิ่นกินเก่งขึ้นทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเป็นขั้นตอนในการบำรุงเลี้ยงให้เพิ่นอ้วนเร็วนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้ใดเห็นว่าเป็นคลิปดีๆมีประโยชน์กะเข้ามาเบิ่งแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮานะคะ สำหรับคลิปนี้กะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เบิ่งกันยาวๆนะคะ อาจจะเป็นตามช่วงเวลาหรือว่าถ้ามีตัวใดพิเศษแทรกเข้ามาตรงจุดใดที่เพิ่นเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ